นะ อืม เดี๋ยวตั้งแม่จ๋าก่อนเด้อ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเรามาตามเบิ่งอั่นชีวิตน้องปาโก้เนาะ แต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดอิหยังอะนะ ยามมื้อเช้าก็สิปลุกผู้จัดการบ้านแบบนี้นี่แหละตอนเช้า ปลุกแล้วแล้วก็สิลงมามื้อนี้หกโมง ปกติตีห้าครึ่งตีห้าสี่สิบแค่สิปลุกแล้วก็ปลุกนั่นละ แต่ผู้จัดการบ้านขี้คร้านลุก ก็เลยเลทเวลามาเรื่อยๆนะ ย่างลงไปเบิ่ง <coughs> ย่างไปเรื่อยๆ ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วเนาะผู้จัดการบ้านก็สิถ้าบ่ให้เอาน้องเอาไปเยี่ยวให้น้องไปเยี่ยวซะก่อนก็ ไปปิ๊ๆก็สิต้มน้ำต้มหยังไว้ท่านะความหมายเออ สิให้น้องมาเยี่ยวเปิดประตูให้เพิ่นสิลงไปเยี่ยวซะก่อน เยี่ยวแล้วแล้วเพิ่นสิมาท่ากินอาหารเช้าแต่ละมื้อเนาะ ลงไปเยี่ยวซะก่อน น้องก็สิลงไปเยี่ยวว่าแต่ ปะโค ลงไปแล้วไปปิ๊ปี้แล้วไปเล็ดซะ น้องลงไปเยี่ยวแล้วบัดนี้อืม ลงไปเอง เยี่ยวก็เยี่ยวตรงนั้นนั่นล่ะเยี่ยวหม้องเยี่ยวเพิ่น เหี่ยวเสร็จแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมา คันบ่เหี่ยวคันบ่ถ่าย เหี่ยวซื่อซื่อถ่ายซื่อซื่อ เออ เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาเอง เออ เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาเอง ห่าลางเทื่อก็ถ่ายพร้อมบ่หรือ เออ ห่าลางเทื่อก็ถ่ายพร้อม ห่าลางเทื่อก็บ่ถ่าย เหี่ยวอย่างเดียว มาขึ้นมา เข้ามาในบ้านแล้วบาดนี้ เหี่ยวแล้วแล้ว เหี่ยวเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเข้ามาเองว่าตอนนี้เข้ามา แต่ละมื้อเป็นจั่งซี้นี่ล่ะ แต่ละมื้อเนาะ กิจวัตรประจำวันของเพิ่น หลังจากที่ลงไปเหี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็สิย่างเลาะเล่นอยู่แถวนี้นี่ล่ะ อืม ท่าผู้จัดการบ้านเฮ็ดอาหารเช้าเนาะ อืม แล้วเพิ่นก็สิเข้าไปนั่งท่าอยู่โซฟา อืม เดี๋ยวผู้จัดการบ้านสิให้เบิ่ง ย่างเลาะนำจั่งซี้นี่ล่ะ นำอากาศแบบว่า นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ หกโมง หกโมงเช้าอยู่นี่มันก็แจ้งแล้ว เบิ่ง แต่ว่าเงียบเดะล่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า บ่มีไผตื่นดอก เงียบกริบเลย น้องปาโก้ก็ หลังจากที่ปลุกแม่แล้วแล้วก็สิมานั่งท่าให้แม่ นั่งท่าเฮ็ดอาหารเช้านะ กินชากินขนมปังกินหยังเพิ่นก็สินั่งท่า เพราะว่าเพิ่นสิได้กินพร้อมหั้นนะ นั่งท่า กินลมชมวิวไปยามมื้อเช้าเพิ่นก็สินั่ง นั่งท่า แม่ก็สิเฮ็ดอาหารเช้าไป กิจวัตรประจำวันของเพิ่นแต่ละมื้อ นี่นั่งท่าแม่เฮ็ดอาหารเช้า เพราะว่าเพิ่นก็สิได้กินพร้อมหั้นนะ เฮ็ดอาหารเช้า อืม อาหารเช้าผู้จัดการบ้าน กินขนมปังกับแฮม อืม ขนมปังกับแฮม มื้อนี้ขนมปังก็หมดเหลืออยู่อันเดียวก็เลย เออ เอาแฮมสองชิ้นกับชา ชาร้อนร้อนนะ อืม กินแค่นั้น น้องปาโกะเพิ่นท่า บรรยากาศเพิ่นท่าแม่ นั่งลงอาตัง เก่งครับเก่งลูก เดี๋ยวผมรอก่อนนะลูกนะ หลังจากอาหารมาแล้วแล้วผู้จัดการบ้านก็สิมานั่งอยู่หน้าเตาผิงก็บ่แม่นว่าหนาวดอก เออ มาเบิ่งทีวีเบิ่งข่าวเบิ่งหยังล่ะเนาะยามมื้อเช้า เบิ่ง YouTube เบิ่งหยังหั้นล่ะน้องปาโก้ก็สิมานั่งท่า อาชีติลูก อาชีก่อน เพิ่นสิมานั่งท่าแม่ กินอาหารเช้านำอะนะ บ่นั่งก็เพิ่นก็สินอน ก็สินอนท่า นอนท่ากินอาหารเช้านี่ล่ะชีวิตประจำวัน ช่วงเช้าเด้นี่ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะนี่คือคือช่วงเช้าของเพิ่น เป็นคลิปสั้นๆเนาะเออ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันแหน่เด้อ เขามาติดตามเขามาหยังให้กำลังใจกันแหน่ บ่ได้ลงคลิปมาจักมื้อแล้วสองมื้อสามมื้อ เออ สองมื้อสามมื้อผู้จัดการบ้านก็ เขามาติดตามให้กำลังใจผู้จัดการบ้านแหน่ ต้องตุ๊กตาตามชัยภูมินี่ล่ะเป็นกำลังใจเพื่อที่ได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะเออ น้องปาโก้เพิ่นสิกินอาหารเช้าเพิ่นละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า